สวัสดีค่ะ พบกับรายการวอลเลย์เครซี่ สำหรับวันนี้นะคะ รายการวอลเลย์เครซี่ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของเวียดนามค่ะ เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือว่า FIVB เนี่ยได้มีคำสั่งตรวจสอบเพศของนักกีฬาหญิง ทีมชาติเวียดนาม 2 รายนะคะ ได้แก่ดั่งธิฮองนะคะ และเหงียนฟองกวิงนะคะ หลังจบเกมที่เอาชนะเปอร์โตริโกไป 3-1 เซตในศึกวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินโดนีเซีย ผลตรวจนะคะพบว่ามีผู้เล่น 1 รายค่ะไม่ผ่านคุณสมบัติทำให้เวียดนามเนี่ยถูกปรับแพ้ทุกนัดในรอบแรกกลุ่ม A จากเดิมที่มีสิทธิ์เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย กลายเป็นสถิติชนะ 1 แพ้ 4 หล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม และต้องไปแข่งขันรอบจัดอันดับ 17-24 ค่ะ จากนั้นนะคะสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามค่ะ จึงประกาศแบนด่างธิฮงนะคะตลอดไป โดยไม่อนุญาตให้เธอลงเล่นในวอลเลย์บอลลีกเวียดนาม 2025 รอบ 2 รวมถึงห้ามเข้าร่วมการแข่งขันใดๆ ในระบบสหพันธ์นับจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ล่าสุดนะคะเหงียนเวียดหัวนะคะ คณะกรรมการบริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม หรือ VFV นะคะ ยืนยันว่าดั่งธิฮองเนี่ยคือความภาคภูมิใจของเวียดนาม การแบนเธอคือการตัดสินใจที่เจ็บปวด แต่ไม่อาจเลี่ยงได้ เพราะเธอไม่ได้ทำผิดกติกา ไม่ได้ใช้สารต้องห้าม ไม่ได้โกง ไม่ได้ละเมิดข้อบังคับ แต่เธอถูกตัดสิทธิ์กระทันหันตามข้อกำหนดสากลเกี่ยวกับเพศ ก่อนการแข่งขันเอกสารทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน แต่ระหว่างทัวร์นาเมนต์ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB กลับออกกฎใหม่เรื่องของการตรวจสอบเพศทำให้ทีมชาติเวียดนามถูกตัดแต้มตกรอบ ขณะที่เจ้าภาพได้สิทธิ์เข้ารอบแทน เมื่อก้าวสู่เวทีโลก เราต้องยอมรับความจริงว่าความยุติธรรมในกีฬาไม่ได้ตัดสินกันแค่ลูกเซต ลูกตบ หรือสกอร์ แต่ยังขึ้นอยู่กับเอกสารกฎเกณฑ์ เพื่อให้สังคมได้เข้าใจว่าเหตุใดด่างธิฮงและนักกีฬาหลายคนต้องเผชิญชะตาแบบนี้จำเป็นต้องอธิบายเรื่องเพศให้ชัดเจน สิ่งที่เรามักจะเข้าใจว่าเพศจริงๆแล้วส่วนใหญ่หมายถึงอัตลักษณ์ทางเพศ ซึ่งถูกแบ่งเป็นเพียงชายและหญิง แต่ในทางชีววิทยาเพศซับซ้อนกว่านั้นมาก มีคนที่โครโมโซมเป็น XY แต่ร่างกายพัฒนาไปในทางผู้หญิง หรือมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงกว่ามาตรฐานของผู้หญิงทั่วไป แต่ตั้งแต่เด็กจนโตถูกเลี้ยงดูและระบุว่าเป็นเพศหญิง ในกีฬาปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่มักสูงในผู้ชาย ส่งผลต่อพละกำลัง ความเร็ว ความอดทน หลายสหพันธ์กีฬาโดยเฉพาะกรีฑาจึงกำหนดเพดานฮอร์โมนสำหรับนักกีฬาหญิง ถ้าเกินต้องใช้วิธีทางการแพทย์ ลดระดับฮอร์โมนจึงจะทำการลงแข่งได้ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่าทางสมาพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยเขาออกมาบอกว่าจริงๆแล้วดั่ง ธิ ฮงเนี่ยคือเธอไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเพศนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของโครโมโซมเพศที่มีโครโมโซมเพศชายสูงกว่าเพศหญิงทั่วไป จึงทำให้เธอเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ในการแข่งขันค่ะ ซึ่งทางเวียดนามเองนะคะก็ได้ยืนยันว่าดั่ง ธิ ฮงเนี่ยเธอไม่ได้มีความผิดหรือทำผิดกฎอะไรเลยของสมาพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FiVB นะคะ ทางเวียดนามเนี่ยมองว่า FiVB เนี่ยมีการเปลี่ยนกฎกระทันหัน ก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องโดนแบน ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างคะ จริงๆแล้วก็น่าเห็นใจเวียดนามนะคะที่โดนจับตรวจเพศในระหว่างการแข่งขัน แต่ถ้าย้อนกลับไปที่ต้นเหตุจริงๆแล้ว ทางเวียดนามก็ไม่ควรส่งนักกีฬาที่มีความคลุมเครือในเรื่องของโครโมโซมเพศเข้าแข่งขันตั้งแต่แรกแล้วจริงไหมคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างในกรณีนี้เวียดนามผิดหรือไม่ผิดอย่างไร ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยค่ะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ